ไปเดินอย่าให้มันเป็นหน้าหนาวมากอะเป็นหน้าแบบ เกือบเกือบเย็น
ช่วยกันเคาะจอส่งของขวัญเล็กน้อยเพื่อช่วยเปิดการมองเห็น
ใช่
เดี๋ยวเคาะหน่อยดีกว่าค่ะ
เราก็ต้องไลฟ์กันไปแล้วก็ เคาะกันไปด้วยช่วยกัน
ใช่
สวัสดีตอนเย็นนะคะทุกคนวันนี้เรามีกาแฟดีๆมาฝากนะคะไม่ได้มาฝากไม่ได้ว่าเปิดโรงเจก็คือเอามาขายนั่นแหละ แต่ว่านึกออกมามันเป็นของดีก็เลยเอามาแชร์กัน DSW
จากใครนะคะ
คุณ DSW
โบราณก็เล็ก
นาเดียมาแล้วคุณนาเดียเป็นก็คือว่าคุณนาเดียเนี่ยก็คือเป็นแอดมินด้วยในช่องนี้คุณเตยมาแล้วค่ะ พี่ย่าเตยจะหลับนางว่างี้
อ๋อเตยกินโกวาล่าไง
อ๋อ
กินโกวาล่าเลยบอกให้กินก่อนนอน
เขาอยากเห็นหน้าพี่อ้น
อุ้ย FC
เขาไม่เห็นหรอก
เอาแล้วทำไมเขาปิดตัวเองล่ะคะ ทำไมปิดตัวเองอ๋อสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ทักทายค่ะทักทาย FC
สวัสดีค่ะ
นี่อะไรกันเนี่ย
กาแฟ ตั้งหน้าจอนิดนึงตั้งหน้าจอนิดนึงสีเลสค่ะสีเรศสีกับเรศทำด้วยกันค่ะ ใช่จุ๊บแจงอย่างนั้นเลยชงแบบเย็นครั้งละ2 ซองอุ้ยคุณจุ๊บแจง2 ซองเหรออ้น3ไปเลยอ่ะ ใครชอบกาแฟมันๆนัวๆนะคะทั่วไปค่ะ
ผมไปช่วงที่มันเข้าไปหมดแล้วผมออกไปสัก2
มาย่างแฟด
แฟดมาย่างเอ่ย
มันนัวๆแต่ว่า ทุกอย่างในร่างกายยังอยู่กับที่ดีเหมือนเดิม กาแฟสีเรศ
แต่เราอย่าพูดสรรพคุณเยอะ
เดี๋ยวเราจะโดนรวบนึกออกไหมล่ะเพื่อน
ๆโดนรวบไปแล้ว
แต่เรายังอร่อยอยู่นะแล้วก็หอมด้วย
น้ำตาลมาจากหญ้าหวานครีมเทียมมาจากน้ำมันมะพร้าว
แล้วก็กาแฟก็หอมมากเปิดมาเนี่ยนะกลิ่นตีกระพือขึ้นมาเลย
ถูก เป็นลูกศิษย์คุณแม่ของคุณแม่ที่ AUA อุ้ยจริงเหรอคะใช่
พี่สาวพี่ลินน่ะพี่สาวพี่เมย์อ่ะแม่พี่ย่าก็สอนภาษาอังกฤษพี่ลินที่มาแต่ใช่
แล้วแม่ดุไหม พี่ลินได้บอกไหมเล่าไหม อยากรู้กันว่าแม่ดุ
แม่ดุไหมใช่ไหม
ช่องแม่จะกลับมาเมื่อไหร่ ช่องเดิมพรุ่งนี้ 3 ทุ่มค่ะแต่เดี๋ยววันนี้จะลองไลฟ์ช่องใหม่ดูว่าเมื่อวานมาได้แค่นาทีเดียวอะแต่ว่าวันนี้คนตามถึงพันแล้วเลยอาจจะต้องลอง
เอาไหมล่ะก็ลองดูเลยเอาไหม
ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยลอง
น้ำตาลมาจากหญ้าหวานต่างจากน้ำตาลทรายยังไงคะ
คือถ้าน้ำตาลทรายอ่ะมันก็
ดูดซึมเข้าร่างกายแล้วมันก็ คือความหวานมันอ่ะมันก็จะมีส่งผลกระทบต่อร่างกายอ่ะ
มันเป็น แล้วมันสังเคราะห์น้ำตาลทรายสังเคราะห์ แต่ถ้าเกิดว่าหญ้าหวานมันธรรมชาติเหมือนเรากินผลไม้อย่างเงี้ยค่ะ
เปิดนี่ดูก็ได้ค่ะในเน็ตอะค่ะเราพูดได้ไม่เยอะนี่พูดจริง แต่เราเพียงแต่บอกจะพูดอะไรก็ไปเอากกกกกกไปหมดเลยแต่รับรองว่าอร่อยนัวหอม ยังอร่อยเหมือนเดิมถ้าสมมติชงเย็นนะคะตีกับน้ำแข็งเกล็ดนะคะหรือปั่นอร่อยมากรสชาติดีมาก จริง
เราไอ้นี่กลับไหม
อ๋อกลับใช่ไหม โอเคเราจะ
สะท้อน
สะท้อนให้คุณดูว่ามันเป็นอย่างนี้สีเร่จ้า
สีแรก
รวบไปได้เลยค่ะ ใช่ไงคิมหันอย่านำพาการเมาส์ไปสู่การถูกรวบช่องค่ะ
ใช่มันเจ็บปวดรวดร้าว
เออเราอยากจะเอ่ยอยากจะอะไรแต่ว่ามันโดนรวบอย่างเงี้ยมันก็ลำบากเนาะแล้วก็มีสารสกัดกว่า20ชนิด ที่อยู่ในนี้มากมายจริงๆไหนวะ
ช่วยกัน
เอออ่ะ
พี่เขาถาม
นึกออกมา
พี่จะ
ต่างๆนานา นี่แหละ
ผมเป็นเซลล์มาก่อน เดี๋ยวต้อง
ตอนนี้ 8,000 ใจแล้วนะคะขอเยอะๆหน่อยนะ
สบู่มามีใช้ดีมากค่ะจากคุณมินนี
อุ้ยขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
่
แต่สบู่อ่ะมันติดจริงๆนะเวลาใช้สบู่
ใช่ไหม มันหอมไง ง่วงเนอะวันนี้ทำไมง่วงวะ แรงวันนี้แรงตกวันนี้แรงตก
ฮะ หมายถึงนี่เป็นชาชาเหรอคะ ความหมายคือจะแซวว่านี่คือชาชา
อ๋อเหรอชาชาอ๋อใช่ค่ะทำกาแฟกับแฟนพี่เลโอค่ะแต่ว่าชื่อสีเลศนะคะ รัวนิ้วน้องเนมวันนี้เนมมาสำแดงคนเดียวนะเจี๊ยบไม่มา
ใช่ตอนนี้เจี๊ยบไม่มาเนมชมพูไม่มา
อ๋อพายุเข้าเหมาะกับการนอนเออใช่ตอนนี้พายุเข้า
เข้าที่นี่เหรอ
ที่น่านที่อะไรอ่ะลุงยกมือเขาบอกลุงยกมือ
เมื่อวานกินไก่ย่างอร่อยไหมคะคุณอ้น
ไก่ย่างอร่อยมากค่ะนุ่มๆลุงมานั่งนี่ดีกว่าเอาลุงมาล่อก่อน
เอาทำไมอ่ะ
ตอนนี้เราจะง่วงมานั่ง
ทำไม
มานั่ง
ไม่ไปไหน
ไม่ได้ไปไหนอยู่ตรงนี้แหละแต่
เอาก็เนี่ยก็นั่งตรงนี้
เอาลุงมาล่อ FC
อ้นไปนั่งไปเดี๋ยวพี่นั่งข้าง
เอาลุงมาล่อให้ดูให้ FC ดูลุงใกล้ๆจ้ะ ลุงบอก
สวัสดีเพื่อน
เออสวัสดีเพื่อนๆอ่ะข้างหลังตรงนั้นแฟนลุงจ้ะ ลุงเอน่ารักมากจากคุณแป้งเห็นไหมเอามาล่อก่อน
ตรีนสีขาวไม่ได้นัดกันด้วยเชื่อไหม
ไม่ได้นะอยู่ดีๆเจอกันแล้ว <gasps> แล้วก็เกงยีนเหมือนกันหมด
เออ ใช่เกงยีนเสื้อเชิ้ตขาว
ทั้งหมดยืนเอายืนเอาดูสิคะดูสิคะเกงยีนเชิ้ตขาว นี่
ยีนเชิ้ตขาว
แบบไม่ได้บอกกันเลยอ่ะกดค่ะแฟลชยังไม่มาใช่ไหมเอาตะกร้าออกก่อนไหมถ้างั้นอ่ะ
ไหนมายังมายังแฟดมายัง
เมาส์ก่อน ยังไม่เห็นแฟลชเลย
เดี๋ยวนะ
ถ้ายังไม่มาก็คือเราก็จะได้เอาตะกร้าออก
แต่กาแฟนี้อร่อยจริงนะผมยืนยันนะครับ
ใช่ไหมลุง
ใช่ผมก็ชอบทานอร่อยครับผม
นี่ไงน้องเนมบอกแฟลชยังไม่มางั้นเอาลงก่อนเดี๋ยวคุยก่อน
ครับผม และอะไรเขียวๆอ๋อซอง
อะไรเขียวๆคืออะไรลุง
เปล่าตาที่ไม่เห็น
เออลุงไม่ได้เอาแว่นตามา
อ่ะพี่กุ้ง
ไม่รู้จะมีของฝากจากไต้หวัน
เรามีเนาะ
อืม
หรือไงหรือเราต้องปักไว้เลย
ไม่รู้
ไม่รู้ว่าความรู้
พี่โมดพี่โมดอย่าไป
อะไรอ่ะ
พี่กุ้งดิ
ก็ ไม่เป็นไรหรอก
ยามันเคยยาเยอะมากยา
จ้ะค่ะ
คุณน้ำตาลบอกว่าคุณอ้นคุณตำรวจน่ารักใช่ตำรวจที่น้ำหนาวชื่อคุณพีรยุทธ์น้องพีอายุ 30 ปี
ที่น้ำหนาวหน้าตาดี
ใช่ ก็คือเราก็เอาตำรวจอะเอาไว้แบบเรียกนักท่องเที่ยวมานะจ๊ะ ถ้าสมมติว่าสนใจตำรวจน้ำหนาวนะจ๊ะ ก็ไปมอเตอร์ไซค์ล้มข้างหน้าสพได้เลย
ได้วันเขาพาเราไปโรงงาน
อันนี้นี่
อ้าวดู move ดูเหมือนจะ move อ้าวจะไปกันแล้วอะ
อะไรนะ
เพื่อนเดี๋ยวไปแยกย้ายสวัสดีผู้ใหญ่ก่อนนะขอโทษนะคะ